บายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุบอนสุน้องจ๋ามาค่ะกินข้าวกับน้ำพ่อใหญ่เด้อค่ะเด้อต้มปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องจ๋าเอาสบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ กินข้าวต้มปลา
นิล
นี่
กินกับนันพี่น้องจ๋า ต้มปลานิลกับนันเอา โอ้ย แล้วสิตักตอนปลากันพี่น้องจ๋า ตักตอนปลาเอาช้อนเอารูปก่อนนะ ตักตอนปลาใส่อันใส่จานจ้ะพี่น้องจ๋า ต้มยำปลานิลใส่จานอ้ายขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋า มันอันนี้มันตอนยังไง ไตยังนอนตอนยังไงค่ะ มันอัญญะได้ค่ะ อันนี้ให้ลูกพี่เอา เอา กินลุย ไม่ใช่นั่นไว้เอา กินพอกิน ลุย ง่ายๆไม่น้อยง่ายๆพี่น้องจ๋ามาให้พ่อใหญ่กินก่อนเพราะว่าก็จะกินน้ำกันนี่แหละ แต่พ่อใหญ่ได้กินก่อนกระดาษทิชชู่อันเพราะว่าเสร็จไอ้ อันนั้น น้ำตบยับไปหาตะของ
เดี๋ยวเขียนงานแล้วกัน
กินอืม มีทอดปลานิ่นมื้อเช้าค่ะ ต้มปลานิ่นใหญ่ค่ะ ตัวนี้ใหญ่ค่ะ ตอนมันมันเลยค่ะ
มากินด้วยกัน
เอาลุยค่ะกินเลยเพราะกินเลย เพราะว่าไม่เจียวผมเลยค่ะนี่เจียว จับ ตักน้ำส้มใส่แล้วเรียบร้อยตักใส่จังน้อยก่อนเอากินทั่ว เจียว เจียวบักพริก เจียวปลาแดกค่ะพี่น้องจ๋า ปลาข้นก่อนสิจับค่ะ ใส่น้ำต้มปลาเข้าไป เดี๋ยวได้นะ ปลานิลตัวง่ายเลยพี่น้องอ้วนๆคัก ปลานิลอ้วนคักอ้วนเนี่ย โอ้ฮะฮะ ฮะฮะฮะยัง มันเป็นยังไงแซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บอยู่
เสียงรถแล่นต่ำต่ำพี่น้องเอ้ย ห้องสะพาน สะพานที่เรียกไม่ไม่แห้งแกนหันดี สะพานนั้น ขยายสะพาน รถแล่นสวนกันแหละ เอามา รถอันเขาให้เราอยู่ ลองกระติบเลย เก็บมันเงี้ยอยู่ จดแตน้ำไปว่าพี่น้องเอ้ย แตน้ำก็กินผัก พอหอม แล้วแต่สดแต่น้ำจะกินไอ้ที่ปลา ถ้าบ่ดอกปลาหรืออาญะอยู่ อืมกลางเนาะ กลางหลายคักเว้ย กลางสันก็มีวะนี่ เอาถ่ายบ่เห็นหน้าดื้อไป เห็นหน้าเป็นไงกัน มันจะจูเนี่ยพอ แค่ว่ามีกันนี่แหละ ง่าย ก็ทอดปลากันนะนี่ต้องของ ทอดปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้มปลายังไงพี่น้องเอ้ย มันก็ทอดปลา ต้มปลาทอดปลา ปลานิลค่ะ ปลานิลใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า ยำปลานิลใหญ่อ้วนๆค่ะ มันๆพี่น้อง ไม่ต้องฝากกินหรอกเดี๋ยวข่อยจะพา อร่อยพี่น้องไอ้ปลาทอด มันทอดแซ่บๆ น่าจะดูดกากมั้งค่ะ ตรงนี้เสีย แซ่บคัก กาง มันกางปลาทอดว่ะ แซ่บๆหน่อย อีกามาหาเขากากา อร่อยไหม
อืม
อร่อยอร่อย กางออกมาเอา เอากางออกก่อน หนังมันก็เสีย เราจะเอาใหายอยู่ซื่อๆมื้อน่ะ เอากางให้พ่อใหญ่กับพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจบคลิปจ้ะ กินปลาได้หลายอย่าสิสดแต่น้ำหลาย กางมัน เหนียวละ อยากอิหยังสรรหามาให้เบิด
ร้อน ร้อน
พี่น้องจ๋า อืมก็ อืมก่อนก่อน เดี๋ยวจะไปสิจบ มันยาวเลยพี่น้องจ๋า เอาพี่น้องจ๋าเอาพ่อ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะเอา
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องแปลกประเทศ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
ครับ
อืม